สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ๋ยก็จะ มาเดทกับหนุ่มนะคะ ก็หนุ่มที่ปุ๋ยเลือกไว้นะคะ ก็เป็น ทหารบิ๊กบอสนะคะ ก็ คลิปที่แล้วเราก็แต่งตัวนะคะ สไตล์สีชมพูนะคะ ก็ เพื่อที่จะมาเดทเลยทีเดียวนะคะ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นจะขอโทรหา หนุ่มของเรากันนะคะ หาแป๊บหนึ่งโอเค ก็จะไปเดทที่ โรงหนังนะคะ ก็ถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวขอให้นางแอคท่าก่อน แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ในซีรีส์เดทกับคังโมยอน ใน Star Girl ก็ต้องมาเดทกับ Forano จังค่ะ <laughs> น่ารักนะคะ ก็ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายนะคะ ก็ ไว้มาเดทด้วยกันอีกรอบนะคะ